ห่างหายไปนานมากๆกับการแกะกล่องสุ่มนะคะทุกคน วันนี้กลับมาแล้วนะกับน้องฟัฟฟี่นะคะน้องฟัฟฟี่ตัวนี้นะลุงซื้อให้อีกเหมือนเคยนะคะ อันนี้นะก็อันนี้นะคะอีก 5 ตัวนะสีที่อยากได้นะคือสีน้องพาสเทลแต่มีลางสังหรณ์ว่าจะได้แบบว่า 2 ตัวนี้แทน เดี๋ยวเรามาดูกันเปิดเลย มีซองมีไม่เห็นหางไม่เห็นหาง แต่ว่าสีฟ้า สีฟ้า เหมือนที่คิดเลย เซนโลนี่มันดีจริงๆนี่เลยทุกคนค่ะได้เป็นน้องสีฟ้า สีฟ้าแล้วก็ได้น้องหางมาแบบนี้ ได้น้องหางมาแบบนี้เลยคือเห็นไหมตอนแรกบอกว่าอยากได้น้องพาสเทลแต่กลับได้น้องสองคนนี้มาแทนนี่ก็เลยได้สีฟ้า เซนโลนี่มันสุดยอดจริงๆขอบคุณค่ะ